สวัสดีครับผม วันนี้เรามาอยู่ใน Minecraft พอร์ตแคส ครับผม EP นี้เป็น EP 330 แล้วทุกคนกดมือครับผม โอเค วันนี้เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงเรื่องการเงินแล้วกันนะครับ คือส่วนตัวแล้วนะครับ ผมเป็นบุคคลที่ชอบการลงทุนมากเลยนะ ก็ไปรู้จักเทรดเดอร์คนหนึ่งใน TikTok นะทุกคน พอผมเลื่อนผ่านเลื่อนผ่านก็ เอ๊ะมันเทรดเดอร์มันเทรดยังไงวะ มันเป็นวิธีการหาเงินแบบเร็วที่สุดนะทุกคน แบบพอผมไปเห็นเรื่อยๆเลื่อนดูเลื่อนดูก็เห็นเยอะๆ ผมก็เลยแบบเฮ้ยแม่งเราต้องลองว่ะ ทีนี้ผมลองไป ผมก็เล่นตัว ผมไม่อยากบอกชื่อแล้วกันนะครับ แล้วก็เทรดใน MT5 นะทุกคน ทีนี้ก็เทรดไปเทรดไป ผมลงทุนอยู่ประมาณ 10 ดอลลาร์ครับ ครั้งแรก 10 ดอลลาร์ ก็โดนกิน stop loss ไปนะครับ ก็หมดไป 10 ดอลลาร์ ก็ว่าโอ้เราพอละ ทีนี้ก็พอนะทุกคน หลังจากนั้นเราก็มาดู TikTok ก็ไปเจอโค้ชคนหนึ่งครับ เขาบอกว่าเทรด all in ประมาณนี้ แล้วผมก็เออว่ะ มันเฮ้ยสุดยอด เดี๋ยวก็ลองดูใหม่ ผมเริ่มทุนที่ 5 ดอลลาร์ครับผม ผมปั้นไปจาก 5 เป็น 10 ได้ครับ จาก 10 เป็น 15 ทีนี้ก็ถอนมาไว้ นี่ก็โอ้เฮ้ย ธุรกิจนี้มันสามารถไปต่อได้นี่หว่า ทีนี้ก็คิดว่าการเทรดเนี่ย มันเป็นวิธีที่หาเงินได้ง่าย แล้วก็เป็นอาชีพให้เราได้ ผมทำไปประมาณ 2-3 เดือนครับ ทีนี้ <laughs> ก็ได้บ้างได้บ้าง แต่ว่าได้บ้างแล้วก็เสียบ้างทุกคน แต่พอสรุปยอดแล้ว มันเสียมากกว่าได้ ตอนที่เราเสียเราก็เสียใจ ผมบอกตัวเองว่าแม่ง ถ้าผมเสียแล้วผมจะไม่กลับไปอีก ผมก็พักไปประมาณ 2-3 เดือนครับ พอมาถึงจุดหนึ่งอะที่ผมเรียนด้วยแล้วก็มาทำงานด้วยเนี่ย ผมรู้สึกว่าการเทรดเนี่ยเป็นเรื่องที่แบบมันไม่จำเป็นเลยนะ จริงๆ ใครจะบอกว่าเฮ้ยการเทรดเนี่ยมันดี มันเป็นอาชีพได้ตัวสำหรับตัวผมแล้ว ผมมองว่าผมอาจจะดวงไม่ดีทางนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ คุณจะบอกว่าต้องมีความรู้ถึงจะมาเทรดได้ ผมว่าผมก็มีความรู้นะ เพราะว่าการเทรดมันมีแค่ 2 ปัจจัยเท่านั้นครับทุกคน ไม่ซื้อก็ขายใช่ไหมนั่นแหละ ทีนี้หลังจากที่ผมพักไป 2-3 เดือน ผมก็มาเลื่อนดู TikTok เหมือนเดิมนี่แหละ ก็เป็นไฟให้ผมเว้ย ผมไปเห็นคลิปหนึ่ง เขาบอกว่าปั้นจาก 10 เหรียญไป 100 เหรียญ ผมก็ตั้งใจดูหลายคนผมเลื่อนดูครับ มันทำได้จริงอ่ะ บางคนจาก 10 เหรียญไป 1,000 เหรียญ บางคนจาก 20 ไป 10,000 เหรียญ โอ้โห มันทำได้ไงทุกคน แล้วก็มีหลายช่องที่แบบ ปั้นจาก 5 เหรียญไป100เหรียญแต่ว่าพอดูคลิปจนจบก็ไม่ได้ครับก็จุด stop loss ไป ทีนี้ผมเห็นเออวะ กูลองศึกษาดีวะแล้วก็ลองศึกษาครับทุกคนทีนี้ผมมีความรู้ซื้อหนังสือมาเลยทุกคน100 บาทซื้อหนังสือแบบตกผลึกการเทรดมาดูมาวิเคราะห์กราฟครับ ทีนี้ พอผมดูวิเคราะห์ไปเออวะอ้าวลอง เอาเลยครับผม10 เหรียญครับ ลงไปปุ๊บ ก็ได้มาเป็น 12 13 เหรียญทีนี้ มันเกิดความโลภทุกคน คือผมจะบอกตัวเองว่าเฮ้ยวันหนึ่งวันผมจะเอาแค่3เหรียญพอ พอทีนี้เราเห็นกราฟมันดีเฮ้ยมันทรงดีเว้ยเราก็ใส่ไปเลยครับทุกคน วันนั้นนะผมโดนไปประมาณ20เหรียญนะทุกคนวันนั้นวันเดียว กับการเทรดนี่แหละครับเพราะว่ามันจะเอาคืน ผมมีทุน10เหรียญปุ๊บผมเทรดไปเสีย10เหรียญปุ๊บผมเติมใส่อีก10เหรียญครับ ทีนี้มันก็หมดตัวไม่มีอะไร หลังจากนั้นมาผม เลิกทันทีผมไม่เล่นแล้วผมเทรดผมลบทิ้งแม่งลบทิ้งลบทิ้ง จนมาถึงปัจจุบันนี้ ผมก็ยังเทรดอยู่2-3 วันที่แล้วผมก็เทรด พอเราคิดดูดีๆแม่งตอนนี้เราก็เข้ามหาลัยแล้วเนาะทุกคน เราต้องใช้เงินพ่อแม่ ที่พ่อแม่ส่งมาให้ ว่าให้ลูกซื้ออาหารผมเป็นเด็กที่ ต่างจังหวัดเข้ามาเรียนที่ในเมืองอะทุกคน บ้านผมอยู่สกลนครแต่ว่าผมมาเรียนที่กาฬสินธุ์ มันก็ระยะห่างก็ประมาณ150กิโล แต่ก็ไม่ไกลนะผมว่าในความรู้สึกผม พ่อแม่ผมส่งเงินมาให้ทุกวันทุกอาทิตย์ครับอาทิตย์ละ500 500ทีนี้ผมก็คิดว่าแม่ง ทำไมกูเอาเงินของท่านมาเล่นแบบนี้วะ รู้สึกแบบมันเฟลอะทุกคนมันเสียใจ ตั้งแต่วันนี้นะครับ ผมขอประกาศในคลิปนี้เลยว่าผมจะไม่ขอกลับไปเล่นเทรดอีกต่อไป ถึงมันจะ ดีก็ตามหรือว่าไม่ดีก็ตามสำหรับตัวผม ผมคิดว่าการเทรดไม่เหมาะกับผมหรอกครับ ที่ผมทำคลิปนี้ขึ้นมาไม่ใช่การชักชวนทุกคน ว่าให้เลิกเทรด บางคนอาจจะเป็นเทรดเดอร์มาแล้วครับ อาจจะเก่งแล้วสำหรับการเทรดคุณสามารถทำเป็นอาชีพได้ผมไม่เถียงครับ แต่ว่า ความรู้สึกส่วนตัวของผมเลยนะว่าการเทรดเนี่ย ผมมีอคติกับการเทรดครับคือ ผมไม่ชอบ ทำไมอ่ะเหรอ คุณลองสังเกตนะครับนักการเมืองหลายคน ผมไม่เห็นใครเทรด นอกจากที่จะเป็นสินทรัพย์ที่แบบเราไว้ใจเรารู้จักเช่นทอง เขาซื้อทองไว้ครับลงเทรดที่ หุ้นซื้อหุ้นซื้ออะไรไว้ต่างๆผมเชื่อครับแต่ว่าการเทรดเป็นอาชีพได้ไหมผมว่าได้นะ แต่ว่าถ้ามันเกิดความโลภอะไรประมาณนี้มันก็จะไม่ได้ ดังนั้นเนี่ย ทุกคนจะ เทรดหรือว่ามีความคิดเห็นอะไรที่แตกต่างจากผมเนี่ย ผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ แต่ว่าผมก็เคารพการตัดสินใจของทุกคนนะครับว่า มันดีหรือว่าไม่ดีสำหรับ EP นี้ ผมก็จะอยากจะเล่าเป็นประสบการณ์ให้ทุกคนได้รับฟังว่า ตั้งแต่ชีวิตผมเกิดขึ้นมาเนี่ยการเทรดทำให้ผมเสียเงินไปประมาณ50ดอลลาร์ ก็ตีไปประมาณ ถึงหมื่นไหมพันดอลก็ประมาณ30ดอลใช่ไหม ไม่ถึงหมื่นประมาณ1,800 1,900อะไรประมาณนี้ครับทุกคน ก็ถือว่าเป็นเงินที่เยอะนะสำหรับตัวผมนะเงิน 2-3 พันเนี่ยเยอะพอสมควร แต่ว่า ทุกคนอาจจะมีแนวคิดที่แตกต่างจากผมหรือว่า ไม่ได้เดือดร้อนอะไรมากแต่ว่าผมคิดได้ว่า ชีวิตผมไม่เหมาะกับการเทรดครับ ชีวิตผม คือต้องรู้จักกับอาชีพอะไรที่มันแบบ เป็นอิสระทุกคนแบบเช่นการทำ YouTube เนี่ยผม ทีนี้ผมไม่ได้หวังจาก YouTube อะไรมากมายนะครับทุกคนคือตอนนี้ผมยังไม่มีงานอะไรที่จะ เป็นหลักแหล่งแต่ว่าผมก็พยายามทำทุกอย่างครับผมทำทั้ง YouTube Facebook TikTok แล้วก็ Instagram อะไรประมาณนี้ครับก็ เดี๋ยวนี้เนาะการทำคอนเทนต์อะไรเนี่ยมันก็แข่งขันกันเยอะนะการที่ใครจะมาฟังคลิปแบบไร้สาระอย่างพวกผมเนี่ย คือผมบอกเลยว่า คลิปของผมเป็นการเล่าประสบการณ์ครับ หลังๆเนี่ยคุณอาจจะเห็นผมเล่น100 วันหรือว่าอะไรต่างๆแต่ว่าผมเล่นไม่ค่อย work เล่นไม่ค่อยสนุกหรอกครับแต่ว่า จะให้ผมมาเล่าประสบการณ์เนี่ยอย่างคลิปนี้ผมก็จะทำไปเรื่อยครับไม่รู้ว่าจะถึง1,000 EP อะไรไม่รู้ แต่ว่าก็จะพยายามทำครับวันไหนที่ว่างเราก็จะอัดคลิปนี้แล้วก็มาลงกันให้ทุกคนได้รับฟังโอเคครับผมสำหรับ EP นี้ก็ คงต้องขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับ EP ที่331โอเคตอนนี้ก็ EP 330แล้วทุกคน ก็ฝากไว้ด้วยครับผมสำหรับการเล่าพอดแคสต์ EP นี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับโอเคไว้เจอกันใหม่ EP หน้าครับผม